ครับมาดูวิทยุเทปนะครับ ตัวนี้ของ Lotte นะครับ โมเดล TC 574 นะครับ ก็ใช้งานปกติแล้วนะครับ เทปสวิตช์แล้วนะครับ สายพานเปลี่ยนให้แล้วนะครับ แล้วก็วิทยุรับชัดนะครับ AM FM เดี๋ยวเราลองตัวเทปดูก่อนนะครับ ก็ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู AM ดูก่อนนะครับ
นี่ทางวันเว
ก็จับคู่กับ
เพราะ 18 งาน
วันนี้ ส่วนท่าที
แต่จะเป็นโรค
ที่นายกรัฐมนตรีนะครับทางสมเด็จฮุนเซนที่
ดู FM ครับ
แนบแน่นสนิท
เจ็บก็ไม่ได้ปวดเป็นเมื่อ
ซึ่งมันพื้นที่ที่มันอีกอย่างที่คุณทักษิณเขาว่าหรือเปล่า
ได้เอามาละ
20เยอะมาก
การทรัพย์สิน
เสียเนื้อนะครับ
เยอะนะครับก็คือช่วงสุทธิสารออกมา
มีอะไรก็ตกอะไรก็มาถูกแล้วนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วผู้สื่อข่าวตลอดข่าวเนี่ยก็ออกจากห้องแถลงข่าวไปแล้วแล้วก็นักข่าวก็ถ้าอย่างที่ผมว่าเขาเป็นเคาน์เตอร์แบบนั้นนะไม่ได้มีฟัดอะไรไป
กินไปสูง
กับโนเอลฟูรัต
หอฮือฮือแล้วกันนะคะ
คืออะไร
เขาบอกว่าเขารู้จักกันในชื่อหอฮือฮือก็คือหอพัก
แล้วเนี่ยคือแผลสดยังเยอะอยู่มากนะคะ ผู้ประกอบการ
แล้วก็นี่เป็นการเรียกว่าคุมทีม
กันในแม่น้
ไปเอากระปู
ถ้าอย่างก็ท่าน
ก็ประมาณนี้นะครับ AM FM แล้วก็ตัวเครื่องเล่นเทปนะครับ